กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมดันคุงกับเกม Resident Evil 4 Mobile Edition นะครับ ก็จะมาเริ่ม part 3กันเลยนะครับว่า เริ่มครับ Dallas Pagas เอ้ย ใช่ป่ะ ไม่รู้ อังกฤษนะซื้ออะไรดีกว่า ดูที่มีตังค์เท่าไหร่ อยากได้อะไรเนี่ย นี่ ซื้อได้ป่ะ ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ ไม่มีตังค์เลย อ่ะ เริ่มดีกว่าแล้วกัน
Come back anytime.
เขาน่าต้องรีบซื้อใหม่กันแล้วนะครับอยากได้ตังค์ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้บางทีตรงตัวก็ไม่ค่อยจะ drop อะไรมาให้อ่ะ ตอนเนี้ย อะไรเนี่ยลีออนเจออะไรในตัว ง่ายๆดีครับ อ่านเอกสารแล้ว โอเค มันต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ผมรู้ว่าต้องเจอครับ หัวปรสิตนั่นเองครับ ก็วิ่งเข้าไปบวกกับมันเลยครับ ไม่ต้อง ปรสิตกากครับ ฟุบเตะเข้าไปเท่านั้นนะครับ ฉะเดียว โอ้โห รีโหลดอะไรอีกอ่ะ อ้าว ตายซะไอ้น้อง ฟุบปุ๊บเตะ ไอหัวปรสิตนี่ฆ่ายากมากนะฮะ โอเค ผมรู้จุดอ่อนก็คือแสงนั่นเองครับ ผมรู้เลยฮะ เกมมัน บอกอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือต้องยิง โอเค ปุ๊บ โดนเข้าไปตีเข้าไปอีก ยิงซ้ำตายห่าจนได้นะครับ คงจะได้ตังค์เยอะๆ โอ้โห ได้มา500นะครับ คงมีอะไรซื้อไปได้นะครับ เอาว่ากล่องนี้คืออะไร โอเค ขอเป็นอาวุธดีๆแล้วกัน โอเคครับ เป็นระเบิดนะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ ฟุบ ฮะ ลืมไปว่ามันมีของที่สามารถประกอบและขายได้นี่ว่า เอาไว้พลาดหน้าดีกว่านะ พลาดหน้าคงจะยากกว่านี้ ต้องซื้ออะไรมาใช้แล้วสมั่งแล้วล่ะ นะครับ ไฟล์เหรอไม่อยากอ่านตอนนี้ นะ ตอนนี้อยากจะยิงพวกมันจะตายอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถีบ ไปตายซะไอ้แซด โหเก็บไว้ก่อน ผมขอให้ได้เฮิร์บเยอะๆ เก็บไว้ เก็บกักเอาไว้นะครับ เก็บกักไว้ เก็บกัก อุ้ย อะไรวะ ถีบแม่ง โอเค ลุกมามันก็โดนเตะอีกแหละ จะทำอะไรกูเหรอ ไม่ชอบนะเว้ย จะไปให้ไวที่สุด ตอนนี้กี่นาที2 นาที ตายซะ อะไรวะโอ้ยทำไมวันนี้กาดจังเลยกู โอเค วิ่งเข้าไปเตะปากมัน โอ้โห ตอนนี้ต้องรีบเพ่นก่อนนะครับตอนนี้ เล่นเกมแบบพาสั้นๆครับตอนนี้หนีตายกว่า โอเครีบไปเก็บของ โอเค โอเคโอเคโอเค แล้วก็อ้าว บังหาพระแสงอะจะไป เท่านี้เท่านั้นแหละไม่ต้องไปบวกมันให้มากเรื่อง อะไรครับลีออนก็โดดลงไปกันนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ไล่เหลือประมาณชีวิตเหรอเหลือ91อ่ะฮิตเลียไอ้คิดอะไรเนี่ยก็ไม่รู้87 54ได้ โอ้โหได้ A นั่นเองครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ